สวัสดีค่ะ วันนี้ไกด์ธิดาพามารีวิวร้านบ้านตู่นะคะ ร้านกาแฟบ้านตู่แต่ว่าไม่ได้มีแค่กาแฟ ร้านบ้านตู่ตั้งอยู่ที่บ้านเพลียค่ะตำบลอะไร ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ มาดูร้านกาแฟกันค่ะ มาดูบรรยากาศกัน น่านั่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ร้านกาแฟบ้านตู่ไม่ทราบว่าพี่ปราณกินอะไรคะ
กินเย็นตาโฟค่ะ
อร่อยไหมคะ
โอ้อร่อยมากค่ะ
ประทับใจอะไรอีกบ้างคะ
แล้วก็บ้าบิ่นค่ะ
ขนมบ้าบิ่นใช่ไหมคะ
ยอด รสชาติ โอ้ยังไงต้องกลับมาซื้ออีก <laughs>
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ความอร่อย
ขอบคุณพี่ปราณค่ะ ขั้นตอนการทำขนมบ้าบิ่นนะคะ ของร้านกาแฟบ้านตู่ เรามากินกัน3 วัน ก็กินกัน3 วันติดเลย อร่อยไหมคะอาจารย์ อร่อยใช่ไหม ค่ะ
ตั้งแต่มาวันแรก
ใช่ใช่มาวันแรกจนถึงวันนี้กินทุกวันเลย ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ